สวัสดีครับกอล์ฟฟอร์ดครับ คลิปนี้นะครับจะพาทุกท่านนะครับมารับชมรีวิวนะครับกระบะ4ประตูนะครับออโต้นะครับวันนี้มาในรุ่นสปอร์ตนะครับ สปอร์ตเนี่ยมีจำหน่ายทั้งขับ 2 และขับ 4 เป็นเครื่องยนต์ดีเซล 2.0 ลิตรนะครับเป็นซิงเกิลเทอร์โบเกียร์อัตโนมัติ 6 สปีดนะครับก็ แรงม้าสูงสุด 170 แรงม้าแรงบิด 405 นิวตันเมตรนะครับเหมือนกันทั้งขับ 2 ขับ 4 นะครับฟอร์ดเราจริงๆอ่ะกระบะ 4 ประตูมีจำหน่ายหลายรุ่นนะครับแล้วก็ตัวขับ 2 ก็ยังมี XLS มี Wildtrak มี Stormtrak นะครับส่วนตัวขับ 4 ก็ยังจะมี Wildtrak มี Stormtrak อยู่ก็เผื่อท่านใดสนใจรุ่นไหนนะครับก็มันก็อาจจะต่างกันเรื่องของออปชั่นนะครับ โปรโมชั่นก็สามารถสอบถามพูดคุยกันเข้ามาได้นะครับเดี๋ยววันนี้เดี๋ยวพาไปชมรูปแบบการตกแต่งที่ลูกค้าเลือกก่อนไปรับชมฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับเลยนะครับเดี๋ยวแป๊บนึงนะยุงกัด โอ้ย ช่วงนี้ยุงเยอะมากนะครับระวังกันด้วยนะเดี๋ยวเป็นไข้เลือดออกนะครับอ่ะวันนี้นะครับรถที่ก็มารีวิวเป็นตัวสปอร์ตขับ2นะครับก็เครื่องยนต์ก็บอกไปแล้วนะเกียร์ของเราเป็น6 สปีดนะครับเกียร์ออโต้ฟอร์ดสามารถเล่นเป็น manual หรือ semi auto ได้ก็เปลี่ยนเกียร์ได้ที่หัวเกียร์นะครับตัวขับ2 999,000 บาทตัวขับ4 89,000 บาทนะครับวันนี้ใส่ในชุดแต่ง Raptor ครับ นี่นะฮะ ลูกค้าเลือก ชุดแต่ง Raptor นะครับกระจังหน้าเป็น FORD นะครับเข้มๆแบบนี้เลยนะครับ เอาไปใส่ได้กับทุกรุ่นรถที่มีกล้องก็ใช้ได้ตำแหน่งกล้องอยู่ตำแหน่งเดิมนะครับแล้วก็ไฟ LED นะครับด้านบนกระจังก็จะต่อไม่ต่อก็ได้นะครับแล้วก็ถ้าจะต่อก็เลือกสีได้จะเอาขาวเอาส้มสามารถแจ้งได้นะฮะทำสีได้นะบางคนอาจจะทำแต่ตัวหนังสือหรือจะทำทั้งชิ้นเลยก็สามารถแจ้งก๊อฟได้นะครับ คันนี้ใส่ครอบไฟหน้าเป็นสีดำนะครับก็รับกับตัวชุดแต่งนะครับแล้วก็ทำให้ดวงไฟดูเข้มมากยิ่งขึ้นที่สำคัญไม่บังไฟวิ่งกลางวันเลยนะครับไฟหน้าเป็น LED Multi Reflector นะครับมีไฟวิ่งกลางวันเป็น LED ระบบเปิดปิดไฟหน้าอัตโนมัติมีมารุ่นสปอร์ตในที่ปัดน้ำฝนเป็นออโต้อยู่แล้วนะครับไฟตัดหมอกก็เป็น LED นะครับมาอยู่แล้วเนาะก็มีตัวเพิ่มมุมลำแสงตอนเลี้ยวอยู่ที่ไฟตัดหมอกนะครับก็ถ้าเราขับรถแล้วเราหมุนพวงมาลัยไปด้านไหนไฟตัดหมอกก็จะติดนะครับ กันชนนะครับชุดแต่ง Raptor เป็นการเปลี่ยนกันชนเลยนะครับนี่คันนี้เลือกทำชายกันชนเป็นสีดำนะครับเลือกทำชายกันชนเป็นสีดำเดิมๆชายกันชนจะเป็นสีเงินนะครับ แล้วออกกับก๊อฟก็จะมีตัว ด้านใต้ท้องให้ด้วยนะครับก็มันจะได้เหมือน Raptor มากยิ่งขึ้นเนาะนะครับก็ ลูกค้าจริงๆลูกค้าเลือกได้แต่โดยปกติถ้าชายดำข้างล่างก็จะดำถ้าชายสีเงินข้างล่างก็จะเป็นสีเงินนะครับรุ่นสปอร์ตมีห่วงลากคู่หน้ามาเป็นอุปกรณ์มาตรฐานอยู่แล้วนะครับ คิ้วล้อนะครับทรง Raptor ก็ตัวนี้ก็เดินด้วยยางนะครับ ของผมอะถ้าลูกค้าไม่ได้แบบ เจาะจงว่าต้องแบบเป็นอย่างนี้อย่างนี้โดยส่วนใหญ่งานที่ผมเลือกให้พวกคิ้วล้อหรือแบบพวกชุดแต่งอะครับผมจะเลี่ยงที่สุดเลยก็คือพวกการยิงซิลิโคนเนาะนะครับยกเว้นชุดแต่งที่ลูกค้าเลือกมันเลี่ยงไม่ได้จริงๆนะครับตรงนี้เราเลือกทำสีได้นะครับดำเงาดำด้าน รุ่นสปอร์ตนะครับโช้คเป็นโช้ค monotube นะระบบเบรกเป็นด้านหน้าเป็น disc นะครับด้านหลังเป็น drum นะฮะแล้วคันนี้เปลี่ยนล้อแม็กแต่งนะครับแต่ลูกค้าเนี่ย ใส่ล้อ18นะครับลูกค้าใส่ ล้อ18นะครับก็นี่เลย เลือกดำนะครับแล้วก็ยางนะครับตัวนี้ก็เป็น Land Cruiser นะของ d e c e n t นะครับก็เป็นยางเหมือนยาง AT เนี่ยแหละนะครับก็วิ่งได้ทั้งทางเรียบนะครับแล้วก็วิ่งลุยได้นะยางแม็กก็ขึ้นอยู่กับเราชอบนะครับเราชอบสเปคไหนแบบไหนก็สามารถพูดคุยกันเข้ามาได้นะครับ ครีบระบายความร้อนรุ่นสปอร์ตตัวครอบกระจกจะเป็นเทากาไฟมีไฟเลี้ยวนะครับคันนี้เพิ่มเติมกันสาดแท้ฟิล์มเซรามิกฟิล์มเซรามิกผมเลือกความเข้มได้หมดเลยนะครับ เบ้ารองมือลูกค้าใส่เป็นสีดำนะครับเราจะใส่สายใส่ดำก็ได้นะส่วนใหญ่ถ้าลูกค้าไม่ได้ไป wrap ใส ไป เคลือบแก้วหรืออะไรเพิ่มเติมผมจะติดไปให้เลยนะครับแต่ถ้าเกิดท่านใด มันเป็นของแถมที่ผมให้เป็นมาตรฐานเนาะถ้าท่านใดบอกว่าก๊อฟพี่จะต้องไป wrap สีรอบคันอยากจะไปทำเองหรืออะไรไม่ติดก็ได้นะครับจะติดที่หลังก็ได้หรือจะเปลี่ยนเป็นอย่างอื่นก็ได้แต่โดยปกติต้องติดนะเพราะมันนั้นเล็บเราเครื่องประดับเราไปถูตัวรถอ่ะตอนในร่องนี้มันเป็นขนแมวนะพังผมบอกเลยเสียหายเยอะเนาะเราเลือกได้นะครับเบ้ารองมือมือเปิดเป็นสีเทากาไฟครับมาพร้อมกับระบบ smart key ทันล็อกรถกำมือปลดล็อกรถได้เพียงแค่มีกุญแจอยู่ที่ตัวบันไดครับเป็นบันไดสีดำนี่ นะครับแล้วก็คันนี้ครอบฝาถังน้ำมันนะครับเป็นสีดำ สติกเกอร์นะครับลูกค้าเลือกเป็น Raptor เทานะเป็นคำว่า Raptor เป็นลายฉลุนะครับเป็นลายฉลุที่เป็นฉลุแบบ3มิติด้วยนะครับมันไม่ได้เป็นลายในอย่างเดียวนะเป็นลายฉลุนะครับแล้วก็ทำเป็นกรงเล็บตอนแรกอ่ะคุยกันใช่ไหมร้านทำมาใหญ่เบ้อเร่อเทอเลยก็เลยให้ร้านแก้ว่าประมาณนี้กำลังดีนะครับกำลังสวยเนาะใครอยากจะใส่ตัว R เป็นสีหนึ่งนะ R หลังเป็นแดงตรงนี้เป็นเทาหรือกรงเล็บเป็นแดงอะไรยังไงแจ้งได้หมดเลยนะครับ บันไดเหยียบขึ้นท้ายกระบะนะครับมีมา ไฟท้ายครับเป็น LED เป็นแบบ half แบบนี้ รีเบรกเป็น LED ครับเลี้ยวถอยนะครับรุ่นสปอร์ตจะเป็นหลอดไส้แบบนี้นะครับใส่ครอบ ไฟท้ายนะครับสีดำเข้าไปรับเลยนะชุดครอบรอบคันนะคันนี้ ฝาท้ายครับมีไฟเบรกดวงที่ 3 รุ่นสปอร์ตนี่มีกล้องฝั่งที่โลโก้มาอยู่แล้วนะ แล้วก็จะมีอะคริลิกคำว่าสปอร์ตมา คันนี้เติมสติกเกอร์ Raptor เข้าไปนะครับ เป็นสีเทาเพื่อให้รับกับด้านข้างนะครับ แล้วก็มีความโดดเด่นสวยงาม กันชนท้ายสีเทากาไฟนะครับ นี่กันชนเดิมกระจังเดิมอยู่ในนี้ นะครับ คืนเสาสั้นก็ใส่ให้แล้วนะ ตัวสปอร์ตนะครับ ภายในจะเป็นเบาะหนัง นะ เป็นเบาะหนัง แล้วก็มีแอร์หลัง มีปลั๊กไฟจะเป็นตัว 12 โวลต์ 180 วัตต์นะครับ ที่เป็นตัวต่อบุหรี่เนาะ ภายในเป็นสี two-tone แบบนี้ นะ เบาะคนขับนะครับ ก็จะเป็นปรับ 6 นะ ผู้โดยสารจะเป็นปรับ4นะครับ ผู้โดยสารจะไม่มีสูงต่ำเหมือนเบาะคนขับนะครับ แล้วก็ พวงมาลัยนะครับ ปรับได้4ทิศทางขึ้นลงเข้าออกที่สำคัญเลยคือเป็นพวงมาลัยไฟฟ้าครับ พวกนี้แปรผันตามความเร็วนะ ไม่กินแรงเราไม่กินน้ำมันนะครับ ขับง่าย นะครับ คันนี้ก็ใส่ที่วางแก้วแท้ไปแล้วเนาะ นี่นะครับ ชุดควบคุมไฟ ไฟมันเป็นออโต้อยู่แล้วนะครับ เปิดแค่ไฟตัดหมอกอย่างเดียวเนาะ นี่หรี่แสงนะครับ แล้วก็ตัวนี้ปรับระดับไฟสูงต่ำเผื่อบรรทุกนะฮะ แผงประตูก็พวกนี้ทำกระจกออโต้ให้หมดแล้ว แล้วก็มือเปิดนะฮะ จอเรือนไมล์เป็น 8 นิ้ว กระจกมองหลังตัดแสงอัตโนมัตินะครับ มีช่องเสียบ USB แล้วก็จอกลางเป็น 10 นิ้วครับ Sync 4A Android Auto Apple CarPlay แบบไร้สาย รองรับโทรฉุกเฉินเมื่อเกิดอุบัติเหตุ แอร์อิสระแยกซ้ายขวาครับ ด้านหน้าก็ มี Wireless Charge ครับ USB Type A Type C เนาะ เกียร์อัตโนมัติ 6 สปีดเล่น manual ได้ เบรกมือเป็น manual นะยางรองแก้วฟอร์ดใส่ให้แล้วนะครับ มี auto start stop นะครับของเรามาตรฐาน Euro 5นะมีโหมดการขับขี่ 4 โหมดครับ ปกติประหยัดลากพ่วงถนนลื่นนะครับ ทุกโหมดก็จะทำให้เราใช้ได้ตามในสถานการณ์นั้นๆ รุ่นนี้ Airbag 6 ใบ นะครับ ABS EBD ป้องกันล้อล็อกกระจายแรงเบรกมี HLA ออกตัวบนทางลาดชันมี ROM นะครับ ตัว ป้องกันการพลิกคว่ำเนาะ ESP TCS นะครับเสถียรภาพการทรงตัวป้องกันล้มป้องกันล้อหมุนฟรีมี คันนี้ใส่โช้คฝากระโปรงแล้วก็ใส่ แผงกันความร้อนใต้เครื่องด้วยนะครับ ก็ท่านใดสนใจนะครับ จะแต่งแบบนี้จะแต่งแบบไหนซื้อรถรุ่นไหนนะครับก็ยินดีให้บริการ คลิปนี้ผิดพลาดตกหล่นประการใดกราบขออภัยครับ พบกันใหม่ในคลิปหน้านะ คลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ